จีนฟินจัดกับเซอร์ไพรส์ของคนไทยนะคะ ทุกคนมันเป็นเซอร์ไพรส์อะไรทำไมทุกคนจะต้องมามุงกันที่ตรงนี้ที่เดียวทั้งละแวกตรงนั้นเลยนะคะ ทั้งแบบว่าฝูจิ้นตรงนั้นเลย ซึ่งมันก็คือการแสดงไทยจีนนะคะ ทุกคนจะสลับการแสดงระหว่างจีนกับไทย ดังนั้นเนี่ยของเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แปลกตาเพราะคนจีนไม่เคยเห็น เช่นการรำจากภาคอีสานเลยนะคะ ทุกคนแบบรำแบบนี้เลยทุกคนแล้วแบบมันสวยมากค่ะหนูยังตกใจเลยอะแล้วบนเวทีใช่ไหมก็จะมีมวยขึ้นมาด้วยทุกคน แล้วสลับเป็นอย่างนั้นแล้วการแสดงไทยคือเยอะมาก และยังมีทั้งชาไทยที่จีนนะทุกคนยังมีทั้งชาไทยอาหารไทย คือพวกเขาเนี่ยมักจะชอบดูวัฒนธรรมของไทยมากจนกระทั่งมีพี่ยามเนี่ยไปกั้นแต่ก็กั้นไม่ได้นะคะ ทุกคนคือก็กั้นได้ในระดับหนึ่งแต่พวกเขาพยายามโวยวายเพราะเขาอยากจะมาดูมากแล้วแต่ละคนคือชอบมากแล้วไม่ยอมไปไหน ดูจนกิจกรรมหมดเลยอะทุกคนคืออยากให้ทุกคนรักษาวัฒนธรรมไทยแล้วก็ภูมิใจกับเอาไว้มากๆนะคะ เพราะว่าทุกคนก็รักเหมือนกัน